ใครจะไปรู้อาจจะมีแบบ mentor คนอื่น มาแล้วแบบสนุกกว่าลูกเกดก็ได้ใช่ไหมเดี๋ยวเป็นคนไอ้นี้แล้วกัน react มา react แต่ละ
โอ้
อ่า
ซีซั่นเอามาได้ไหมอะไรเงี้ยเอาเอาเป็นว่าก็ยังไม่มีใครโทรมานะคะ
ดีดี
คะ
เมนเทอร์ The Face ตกลงยังไงคะหลายคนก็ยังรอลุ้นสรุปว่าพี่เกดจะเข้ามาร่วมตำนานที่เขาจะกลับมานี้หรือเปล่าคะ The Face หกเนี่ย
ไม่ค่ะ ไม่
ปฏิเสธ
ไม่ได้ไม่ได้ไปค่ะ
แต่หนูเห็นพี่เต้มาวนเวียน
อันนี้
กับรับตัวพี่ลูกเกดอยู่นะคะ
เมื่อไหร่
คุณเต้เมื่อกี้ก็มา
เอาเหรอ
มาครับพี่
เอาเหรอเอาเหรออยู่
ไม่เจอหรอก
เอาไม่
แสดงว่า
จริงเหรอ
มีการชวน
ใช่
เขาไม่ได้ทาบทามหรือว่า
มา
ไม่
อะไร
ทาบทามไหมคะ
ไม่ก็ยังไม่มีอะไร คืบหน้าเอ่อ ก็บอกตรงๆว่า เอ่อ ตอนตอน ซีซั่นสุดท้ายที่ร่วมงานก็อาจจะแบบว่า เอ่อ จบกันไม่ค่อยไม่ค่อย
ไม่สวย
จะบอกว่าไม่สวยก็ไม่ใช่อะแต่ว่าก็คือก็ ก็ก็ก็ ก็จบอะ อ่าแล้วก็หลังจากนั้นก็ก็เจอกันตามงานก็ทักทายกันก็แค่นั้นนะคะ
อันนี้คือโอกาสเป็นศูนย์แล้วใช่ไหมคะพี่เกดหรือว่ายังพอมีลุ้นได้อยู่หรือว่าคนไม่ต้องลุ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เกดคิดว่าคงไม่ต้องลุ้นแล้วแหละ ค่ะอุ้ยอย่าทำหน้าเสียใจ
เพราะหลายคนคิดว่า
ก็ต้องเปิดโอกาส
เขาอยากให้
พอพูด The Face เราต้อง
ให้รุ่นใหม่ ไม่เราก็ต้องเปิดโอกาสให้รุ่นใหม่เขาเขามาตีกันบ้างหรือเปล่าเปล่า
อ่ะ
ใช่ไหมคะเพราะว่าอ่ะใครจะไปรู้อาจจะมีแบบ mentor คนอื่น
อ่า
มาแล้วแบบสนุกกว่าลูกเกดก็ได้ใช่ไหมเราก็ต้องแบบเปิดโอกาสให้กับ
อ่า
เด็กๆรุ่นใหม่แล้ว ปล่อยให้ นี่ไปออกกำลังกายเถอะ
ถ้าคุณเต้มาชวน
แต่พี่เกดกลายแต่พี่เกดกลายเป็นโลโก้ของรายการนี้ไปแล้วไงคะคนก็นึกถึงว่าต้องมีนะแม่อะไรอย่างเงี้ย
ไปแล้ว
เดี๋ยวเป็นคนไอ้นี้แล้วกัน react มา react แต่ละ
โอ้
อ่า
ซีซั่นเอามาได้ไหมอะไรเงี้ยก็เอาเป็นว่าเราเปิดโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่มามา
ดีดี
จริงจริงๆครับจริงๆพี่เต้ได้มาชวนบ้างไหมคะได้มาชวนไหมรอบนี้
เล่นบ้างดีกว่า อันนี้ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันอ่ะคือเอาเอาเป็นว่าก็ยังไม่มีใครโทรมานะคะว่าเอ่อว่าว่าให้ทาบทามให้ให้ไป
เออ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากจะ ขอโอกาสพูดแล้วกันว่าขอบคุณนะคะ น้องเต้แล้วก็กันตนาที่ให้โอกาสแล้วก็ทำรายการนี้มาเราก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับกับ กันตนามาเป็นหลายซีซั่นมากแล้วทุกวันนี้ที่ได้ฉายา mentor ก็เพราะว่ารายการ The Face เนี่ยแหละ ก็ ก็ขอให้ซีซั่นใหม่นี้นะคะไปได้ดีแล้วขอให้ซีซั่นนี้เนี่ยให้ทุกคนเนี่ยเขาเรียกอะไรคะเอ่อ อิ่มเพราะว่า รอคอยซีซั่นใหม่มานานมากถึงแม้ว่าเกดไม่ได้ไปร่วมด้วยแต่ก็เกดก็เชื่อในฝีมือของน้องเต้นะคะกับกันตนาแล้วก็น่าจะน่าจะทำออกมาสนุกค่ะ
อยากบอกเลยแฟนๆหลายคนต้องผิดหวังแน่ๆว่าไม่มีเรา
ว่าว่า
จะมีจะมีอะไรจะมีอะไรทำให้พี่ลูกเกดใจอ่อนไหมถ้า
ค่ะ
ถ้าถ้าคุณเต้มัง
สมมติว่าเขามา มาง้อจะมีอะไร
มาชวนใหม่
เกดคิดว่าคงไม่ได้คงไม่ได้มาแบบ
ใจอ่อนได้ไหม
มาแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้เขาก็จะต้องเริ่มแบบ
จะเปิดแล้ว
เปิดแล้วอ่ะเขาก็ต้องเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้มาติดต่อตอนนี้ก็ไม่น่าจะแล้วแหละเกดว่าใช่ค่ะเพราะว่ามาถึงตอนนี้แล้ววันนี้แล้ว mentor ก็น่าจะต้อง confirm แล้วแหละเกดว่า
แต่ใจเราลึกๆพี่เกดเรายังอยากกลับไปทำอยู่ไหมคะเอาที่แบบใจเราเลยอะ
เกดคิดว่าเกดน่าจะพักจาก รายการเรียลิตี้แล้วแหละใช่ค่ะมันน่าจะน่าจะอิ่มแล้วแหละใช่ใช่
หรือจะหรือจะแบบว่าไปร่วมแจมไปไปแบบเป็น
เป็น master class อย่างเงี้ย
บาง
อันนี้ก็อันนี้ก็ก็ก็ถ้าชวนก็ก็จะไปก็ได้
แล้วเรา